นา นครเทพเทพเสกสร้างสถิตมัน นิรันดร
แม่ แม่สุดยอดจริงๆท่านี้
ลีดจิก ลีดชัด ชัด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  กรรมการเจ้าขากรรมการเจ้าขาหันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อยสีฟ้าตัวน้อย อยู่นี่อยู่นี่
แม่
สู้ไม่สู้ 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 สู้ได้ใจล่มๆแรงข้าวต้มเรามีแน่ๆคู่แข่งถ้าจะแย่นอนให้แม่หยอดน้ำข้าวต้ม สู้ได้ใจล่มๆแรงข้าวต้มเรามีแน่ๆคู่แข่งถ้าจะแย่นอนให้แม่หยอดน้ำข้าวต้ม ฮิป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 โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ฮิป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 โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำ มันร้องบอลสีดำเด้อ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 เออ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 ไก่ย่าง
โยโยระวังหน่อย
หมอลำมันร้องบอลสีดำมันร้องบอลสีดำ
เขากำลังมองโยอยู่นะบอกให้
เออ
โยโย
มา
แม่ โยทำอย่างนี้ทำให้ครูตื่นเต้นเหรอเนี่ย
โขนมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีไม่รู้ตัวถูกคนเชิดจับตัวไปเอาไม้แหย่รูถูถูไทยไทยแสบแสบคันคันมันมาปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใคร
ผมว่าเลียนแบบคันหูมาแน่เลยเนี่ย
มัดมีมัดมีโคนมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว
โย
มีไม่รู้ตัวถูกคนเชิดจับตัวไปเอาไม้แหย่รูถูไทยไทยแสบแสบคันคันมันมาปนกันไป
สงสารย่าแถวนั้นมันตายหมดแล้ว
อ่า
Step up พร้อม 3 4
น้องโยสู้
ลีดลีด ลีดพร้อมพร้อมไหมคะ ลีดเชิญเชิญไหมคะ เชิญหรือยังเชิญหรือยังเชิญให้ดู มึ ปราณบุรีเป็นสีสง่า ชาวประชาศรัทธาเลื่อมใส เมืองปราณบุรีเป็นสีแก่ไทยพดุงไว้พระเกียรติภูมิและความดีเมืองปราณบุรีนี้
อาจารย์บัญชา
ประเสริฐปัญญาเลิศสามัคคีมีศักดิ์ศรี
อาจารย์บัญชาคะ อาจารย์บัญชา
เธอตำราศาสนาราชินี เรายังพีไข่เก้าชาวเมืองปานสีแด
พี่ฟิล์ม
งดูสีเลือดมีแห่งเหือทุกอย่างทั้งอาหาร
ต้องให้อาจารย์มองที่สแตนด้วย ต้องให้อาจารย์มองที่สแตน
เราจะสู้ศัตรูผู้ลุกลานแม้ไว้ปานนี้ให้ใครยำยี สีดำย้ำใจให้หนักแน่นเป็นปึกแผ่นยิ่งนักในศักดิ์ศรี
ตะเบงมารนะครับตะเบงมาร
สะบัดเนื้อปัตตภี ดูชีวีพวกเราชาวเมืองปาน
ยัง มึงต้องตาย มึงต้องลงนรก
นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะเนี่ย
กูยังมองเห็นมึงอยู่เลย ตัวกินดินครับตัวกินดิน
มันเป็นมนุษย์หรือเปล่าวะเนี่ย
ต่ำไม่มองมองเมินหมาคนข้างเคียง หลงอบายลืมความตาย
ผมยาวๆอย่างนี้ต้องให้เจออาจารย์ชิดชัยวะ
อาจารย์ชิดชัยจะได้ตัดผมครับ
เอาแบตเตอรี่ตัดมันก็เลยปล่อยไปได้ยังไงมันหลุดไปได้ยังไงจากไหนวะเนี่ย
มึงต้องตายมึงต้องลงนรก
ทำร้ายถูกข่มเหงความไม่เที่ยงของสังขารมาบรรเลงตามเสียงเพลงเรียกหาจากความตาย
มือทองนะครับมือทอง น้องเคลียร์ครับน้องเคลียร์ คนสุดท้ายครับลูกตาต้อยครับ น้องโยณภูเก็ตนะครับ จับแกได้แล้วแกต้องลงนรก จะหนีนรกไปไหน อ้าวดิ้นครับ เอาลงกระทะทองแดงเอาลงกระทะทองแดง อ้าว
โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคน เดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมมาบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแค่เป็นคนดีท่านเอาไปหนึ่งทีเสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน
ฮ่าฮ่าขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนี่นำโดยน้องปั๊มนะครับ น้องโยนะครับ น้องอิดนะครับน้องเคลียร์นะครับแล้วก็น้องป๊อปนะครับนี่คือผู้นำแสดงนะครับจบลงเรียบ